สวัสดีครับอุดรรถบ้านครับวันนี้ครับภูมิใจเสนอรถ3แบบ3สไตล์ครับเข้ามาพร้อมๆกันทุกคันเลยครับผมสภาพนางฟ้าราคาเบาๆทุกคันครับผมสวยจัดเลยนะครับทุกคันไม่มีผิดหวังครับผมสภาพแบบนี้หายากครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะฮะ Blacklist ก็จัดได้ซื้อสดก็ดีไม่มีปัญหาครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับรายงานตรงชัดเจนนะครับต้องการข้อมูลอะไรสอบถามอะไรเพิ่มเติมทักมาได้ครับต้องการรูปภาพเพิ่มเติมทักมาเลยนะครับติดตามชมครับ มาพบกับคันแรกแล้วนะครับผมคันนี้ครับผมเป็นสุดยอด PPV เลยนะครับผมรถอเนกประสงค์ครับผม7ที่นั่งครับผม Mitsubishi G-Wagon ครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายเลยครับผม 2.8 เทอร์โบดีเซลอินเตอร์คูลเลอร์ครับผมมีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยฮะขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้ครับ ว้าวเลยนะครับตัวนี้ใครก็หาใครก็เล่นกันนะฮะสีใหม่ทั้งคันครับสวยกริบครับผมไม่มีชน1,000,000%ครับผมตัวถังเดิมบางฮะยางสภาพดีครับผมใช้ยาวแล้วครับภายในอย่างสวยเลยนะฮะนี่ครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ 4นะครับผมไม่วิ่งมาแค่ 180,000 กิโลครับนี่สภาพภายในสวยๆแบบนี้ครับผมรถปี 2003 สวยแบบนี้จะไปหาที่ไหนฮะรถแสนกว่าบาทนะฮะนี่ครับรถ7ที่นั่งฮะมีแอร์หลังพร้อมเลยนะฮะนี่เปิดฝาท้ายให้ดูเลยนะครับผมนี่ครับแอร์หลังนะครับผมชัดเจนครับผมห้องเครื่องสวยเดิมสนิทนะครับผมนี่อินเตอร์คูลเลอร์ครับมาพร้อมเลยนะรถคันนี้ครับผมบอกเลยครับสนนราคาอยู่แค่แสนกลางๆเท่านั้นนะฮะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับซื้อสดก็ดีนะครับผม Blacklist ยังจัดได้เลยนะใครสนใจรีบติดต่อมาเลยครับบอกเลยครับอยู่ไม่นานครับ ต่อไปมาพบกับซิตี้คาร์ยอดนิยมคนไทยเราเลยครับผมรถคู่บ้านคู่เมืองคนไทยเราครับผมดูแลง่ายไปสุดๆครับผม Toyota Yaris ครับผมตัวนี้ครับเป็นตัวปี 2010 แท้ครับผม minor change แล้วผมไฟหน้าจะมีรอยหยักแล้วนะครับผมดูให้ดีนะครับคันนี้ครับสวยจัดสภาพนางฟ้าครับผมรถบางเดิมสนิททั้งคันครับไม่มีชน1,000,000%ครับน็อตไม่ขยับสักตัวเลยครับนี่ฮะดูฮะน็อตไม่มีขยับฮะจะไปหาที่ไหนครับผมสวยกรี๊บเลยนะผมภายในครับสดฉ่ำมากๆครับผมวิ่งมาแค่ 190,000 กิโลเท่านั้นครับผมดูครับใช้งานมารักษามาอย่างดีครับผมเบาะหนังสีดำครับเท่ๆเลยครับผมสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีโทรมแม้แต่น้อยครับผมปี 2010 แท้ดูเพจได้เลยครับผมภายในนะฮะดูเลยครับผมสดฉ่ำมากๆนะฮะเปิดฝาท้ายดูฮะนี่ครับผมไม่มีตำหนิเลยนะฮะไม่มีตำหนิไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นผมมีชนทีเดียวคืนครับผมห้องเครื่องสวยๆเลยครับผมน็อตไม่มีขยับรถแบบนี้ครับผมบอกเลยครับใครที่มองหาอยู่ฮะรถเครื่อง city car เครื่อง 1,500 รถคันนี้ครับแนะนำเลยครับไม่มีผิดหวังครับ และคันสุดท้ายครับผมกระบะนางฟ้าที่หลายๆคนรอคอยครับผมเข้ามาแล้วครับผม BT 50 Pro ปี 2013 ครับผมไม่สวยไม่เอาเข้ามาอย่างแน่นอนนะฮะอุดรรถบ้านเราขายกระบะน้อยมากๆครับผมต้องสวยอย่างคันนี้เท่านั้นครับผมบอดี้บางเฉียบบางสนิททั้งคันครับผมไม่มีชน1,000%ครับมีชนดีรับคืนครับผมสีสันสวยมากๆเลยนะฮะเงาวับเลยครับผมสีใหม่เลยนะฮะ วิ่งมาแค่ 185,000 กิโลครับผม เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับคันนี้ว้าวๆเลยฮะภายในสวยๆเลยนะฮะดูครับผมสะอาดสะอ้านมากไม่มีโทรมแม้แต่น้อยครับผม cab เปิดได้นะครับดูฮะรถใช้งานได้ดีเลยนะฮะบอกเลยครับขับดีมากๆเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับผมขับขี่ดียอดเยี่ยมครับผมอัตราลงอัตราเร่งครบเลยฮะรถพร้อมใช้งานทันทีฮะภายในสดฉ่ำมากๆฮะดูครับผมไม่มีโทรมครับผมกระบะแบ็คไลเนอร์นี่บอกเลย ไม่เคยบรรทุกหนักนะฮะรถบ้านแท้ๆครับผมว้าวๆเลยนะครับผมห้องเครื่องเดิมๆเลยฮะสนิทฮะดูฮะรอยสแตมป์บนคานครับผมชัดๆฮะไม่มีชนครับผมมีชนยังดีรับคืนนะครับผมรถสภาพแบบนี้ครับผมจัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ดีครับผม Blacklist ยังจัดได้เลยนะฮะนี่บอกเลยครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ รถทั้ง 3 คันนะผมขับขี่ดียอดเยี่ยมครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับพร้อมใช้งานทันทีครับผมใครที่สนใจนะผมติดต่อสอบถามมาได้ครับผมตามหมายเลขเลยนะฮะจะ add ไลน์ก็ add ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ได้เลยผมเป็น ID ไลน์เลยตามนี้เลยนะครับผม ใครจะซื้อสดก็ได้นะครับผมจัดไฟแนนซ์ก็ได้ Blacklist ก็จัดได้ครับผมโทรมาพูดมาคุยกันนะครับโอเคครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ